ชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ
ไม่มีน้ำเลยค่ะ
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
ได้พบน้องคืนนั้นสุขสันต์
เรียนใช้ได้โอเคค่ะ
โอ้สาวเรบ้านนา ครับพระอาจารย์ยิ้มด้วยนะครับ สุขสำราญพบในงานผ้าป่าต้องรอวันนั้น วันวิวาห์ให้สดใส หวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจ
อยู่ที่นั่น นะครับ
มามิ ครับพระ
มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณ
มั่นใจไหมครับมั่นใจไหมมั่นใจไหมวันนี้
มั่นใจ 100% ครับ
เอา หรือดำดิ่งเนี่ย
ผมรับรู้ก็60กว่าปี ก็หลายชั่วอายุคนครับ แต่ช่วงผมรับรู้เนี่ย60กว่าปีครับ
ก็สืบสานมาตลอด
แล้วในส่วนของททท.ก็มองว่ากิจกรรมประเพณีนี้เป็นกิจกรรมโบราณนะครับที่ควรอนุรักษ์และส่งเสริมไว้ ในส่วนของททท.อุทัยธานีเราก็มาส่งเสริมในเรื่องของหากิจกรรมให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยรู้ว่าเฮ้ยที่นี่เขามีกิจกรรมประเพณีอะไรแล้วททท.หา วันนี้อย่างวันนี้เราก็มีกิจกรรมในเรื่องของกีฬามวยทะเล ก็ทำให้ได้รับการตอบรับจากท่านนายกก็มีนักท่องเที่ยวให้ความสนใจแล้วก็ได้รับความสนุกสนานมากขึ้นครับปีหน้าก็ยังคงเหมือนเดิมครับทท.ก็ยังคงสนับสนุนแล้วก็ช่วยกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในจังหวัดอุทัยธานีครับ